โอ้โหเป็นไงครับ ปั่นทีเดียวนะครับ รางวัลก้อนโตโผล่มาแล้วครับ ดูทรงทรงมาดีนะครับ ในทรงนี้มาดีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับทุกคนดูดิครับ อือหือไม่อยากจะคุยอะครับผม คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมูเหมือนเดิมนะครับอ่า พี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับอ่าวันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมนะครับวันนี้ ผมมาเล่นทุนห้าร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับอ่าแรกเลยผมก็เข้ามานะครับ เข้ามาหน้านี้ก็มาดูกันครับว่าเราจะเลือกเบ็ดประมาณไหนดีนะครับ สูงสุด สี่พัน กว่า <laughs> มีทุนอยู่ห้าร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูที่ว่ามันเหมาะสมไม่ไม่เวอร์เกินไปนะครับเดี๋ยวเราหาดูเบ็ดที่ว่ามันไม่เวอร์เกินไปนะอ่ะ เอายี่สิบเจ็ดบาทแล้วกันนะครับ <coughs> วันนี้ขอเล่น bet ที่ยี่สิบเจ็ดบาทแล้วกันนะครับ นี่ครับทุนห้าร้อยบาทนะครับอ่า อ่าครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับมาดูกันว่าวันนี้พี่หมูจะรอดหรือจะร่วงกันนะครับทุกคน <laughs> โอ้โหเป็นไงครับมาแล้วครั้งแรกก็หกสิบบาทนะครับ มา ไปครับ โอ้โหเป็นไงครับปั่นทีเดียวนะครับ รางวัลก้อนโตโผล่มาแล้วครับ ดูทรงทรงมาดีนะครับในทรงนี้มาดีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับทุกคนดูดิครับ อือหือไม่อยากจะคุยครับผม อ่ะนะครับก็มาดูกัน เอ้ยมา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  อื้อหือ เรียบร้อยนะครับวืดนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยมาอีกแล้ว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 แล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับ มันก็ สไตล์ของมันนะครับ อื้อหือเป็นไงครับได้ปลาสองตัวนะครับ ได้ปลาสองตัว มาดูนะครับครั้งสุดท้ายโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่าเอ้ยแม่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะนะครับเกมนี้มันก็เอกลักษณ์ของเกมนี้นะครับ ก็จะง่ายๆครับก็คือมันชอบทำให้เราวืดนะครับทุกคน <laughs> เออก็ไม่มีสาระนะครับเกมนี้ <laughs> สาระอยู่ตรงไหนก่อน โอ้
เอาอะไรครับเนี่ย
โหอะไรครับเนี่ยอุ้ยแม่ทำไมถ้าเรียงกันมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ดูกันนะครับ ทุนห้าร้อยนะครับ มาดูกันว่าทุนห้าร้อยของพี่หมูเนี่ยจะได้กำไรหรือว่าจะเสียนะครับ <laughs> จะได้จะเสียไม่รู้ละโอ้ยเป็นไงครับได้ปลาทูอีกแล้วครับปลาทูสองตัวนะครับเขาเรียกว่าหนึ่งเข่งมาดูกันโอ้ยเกือบไปแล้วอีกแม่มาแล้วครับทุกคนร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหอมนะครับเกลือฟ้ามะพร้าวแก้วนะครับเอ้ยโอ้โหห้าสิบสี่บาทเกือบเกือบเกือบเฮ้ยนึกว่าจะได้รางวัลก้อนโตนะครับทุกคน <laughs> โอ้โหทำอะไรชอบทำให้ตกใจอยู่เรื่อยเลยนะครับอืมเฮ้ยอันแน่เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ยอบึจำบึดอบึจำบึดอบึจำบึดก็ไม่มีอะไรนะครับ เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองก็ปกติดีครับผม ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ อ้าวปลาทูมาแล้วครับ <laughs> ปลาทูหนึ่งเคร่งนะครับอืมมาครับแม่อะไรครับเนี่ยได้ฟรีนะครับฟรีฟรีมันให้หมุนฟรีสองครั้งคือมันให้ฟรีแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยถ้าวันนี้ไม่แตกก็จะเปลี่ยนเกมแล้วเนี่ยไม่ไหวละโอ้โหคุณหลอกคุณหลอกดาวได้ไงอ่ะ <laughs> เฮ้ย อันแน่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับอืออ่ะเนี่ยมันให้ฟรีมาเราอย่าไปหวังเลยหันหน้าหนีเลยเนี่ยหันไปสิโอ้เห็นไหมคือมันเหมือนเดิมนะครับสาระไม่มี <laughs> สาระอยู่ตรงไหนก่อนคือมันไม่ให้อ่ะมันให้ฟรีจริงอ่ะแต่มันไม่โอ้ยสิบห้าบาทจะร้องอุ้ยทำไมเนี่ยล่าสุด <laughs> อะไรครับเนี่ยอุ้ยอะไรครับเนี่ยอ่ะเอาให้มันสบายใจนะครับ พี่หมูก็ไม่ไม่ไม่หวังอะไรละตอนนี้ <laughs> ดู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 ยังไม่มีแตกเลยนะครับ โบนัสมาสองครั้งก็ว่าวสองครั้งอืมดูเฮ้ยมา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  <laughs> เนี่ยดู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 มันทำดูมันทำดูมันทำดูมันทำอ้าวมาเลยครับจังหวะนี้หมุนฟรีอีกแล้วนะครับหมุนฟรีอีกแล้วนะครับ ทุกคนนี่นะครับอือหือ ยังครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้ของพี่หมูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่หมูด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ อ่า ใครในส่วนใครนะครับ ที่อยากจะให้พี่หมูเล่นเกมไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่หมูจะเล่น ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงไว้ในช่องนะครับ อ่า ส่วนใครที่อยากจะให้พี่หมูเล่นเทคนิคไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่หมูจัดให้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้รางวัลก้อนโตมาเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มันมาแล้วนะครับ อื้อหือ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ อือหือ กุมขมับแป๊บ อะไรครับเนี่ย ก็ยังดีนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าบาทก็ยังดีนะ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าให้ผ่านแล้วกัน อืม นี่นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะเล่นนะครับ พี่หมูไม่แนะนำนะครับ อ่า ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ อ่า แต่ใครที่อยากจะเล่นจริงๆว่า เออ เฮ้ย เกมนี้มันน่าเล่นพี่หมูอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ ไปหาสมัครสมาชิกได้นะครับ อ่า นี่นะครับ แต่พี่หมูไม่แนะนำดีกว่าครับ ไม่แนะนำให้เล่นดีกว่านะ อ่า ส่วนใครที่อยากจะเล่นจริงๆก็ ลองไปหาเล่นกันได้เลยนะครับ อ่า เฮ้ย แม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อะไรครับเนี่ย อื้อหือ ก็ปั่นต่อไปครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปอะไรมากเลย คือเราปั่น ปั่น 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 อืม ปั่นอยู่เงี้ย ปั่นไปเถอะ ใครนะครับที่อยากจะให้พี่หมูเล่นบาคาร่าหรือยังไงครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่หมูจะทำคลิปลงไว้ในช่องให้ดูนะครับ อ่า บางทีแบบว่า เอ้ย ทำไมพี่หมูเล่นแต่สล็อตไม่เล่นบาคาร่ามั้งหรอ อะไรเงี้ย อ่ะ จริงๆพี่หมูก็เล่นนะครับ เล่นทุกอย่างนะครับ อ่ะ ก็ แต่ส่วนมากจะเล่นสล็อตมากกว่านะครับ อ่า ใครที่อยากจะดูเทคนิคการเล่นบาคาร่าของพี่หมูก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่หมูจะ ทำให้ดูนะครับ แล้วก็ลองเอาเทคนิคไปใช้กันดูเนี่ย อ่ะ ก็ดูเป็นแนวทางตัวอย่างได้นะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าช่องพี่หมูไม่มีสาระนะครับ อ่า สาระก็มีบ้างนะครับ อ่า แต่ไอ้อะไรครับเนี่ย โอ้โห ได้ปลาครับ หมุนฟรีสองครั้งนะ อืม ไอ้เหี้ย เป็นไงครับ ปลาสามตัวนะครับ เก้าสิบบาท โอ้โห โอ้โห ง่วงเลยนะครับ จังหวะนี้ <laughs> ปลาสามตัว เก้าสิบบาทนะครับ ง่วงเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ปั่นไหมครับ อืม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ไม่มีอะไรนะครับ ทุนหายกำไรหดนะครับ จังหวะนี้ อ่าเขาเรียกว่าทุนเริ่มหายกำไรเริ่มหดนะครับ ตอนนี้ จะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ อือหือเหลือสองร้อยกว่าบาทเองโอ้โหดูดิครับ ทุนห้าร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือสองร้อยกว่าบาทนะครับ อ่ะ เอางี้แล้วกันสองร้อยกว่าบาทเนี่ย คือพี่หมูจะปั่นทีเดียวเลยนะครับ หมดก็คือหมดนะ อ่า ได้คือได้หมดก็คือหมดนะครับ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ อ่า เพราะเราว่า เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่ได้มาเล่นหวังจะได้อย่างเดียวนะครับ อ่า ได้บ้างเสียบ้างเนาะ เออ มาครับ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วอุ้ยสองร้อยกว่าบาทแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยกว่าบาทแล้ว อืม จะรอดจะร่วงก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยนะครับ จังหวะนี้ <laughs> เออเนี่ยครับ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วทุกคนช่วยลุ้นหน่อยครับ ช่วยเป็นกำลังใจพี่หมูหน่อยนะครับอ๋อหมดแล้ว เหลือห้าสิบกว่าบาทโอ้ยเจ็ดสิบกว่าบาทขึ้นมาแล้ว อะไรกันครับเนี่ยหมดนะครับ อย่างนี้หมดแน่นอนครับ <laughs> ดูทรงหมดแน่นอนนะครับ ทรงนี้หมดแท้ๆครับ อุ้ย ปรับเบ็ดกันครับ เหลือสิบ เหลือสิบกว่าบาทนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ อ้าวไม่ได้นะครับ เราไม่พอครับ ต้องลงไปอีกครับ ขยับลงไปอีกนะ นี่ครับสิบสี่บาทนะครับ อืม โอ้หมดแล้วครับ อย่างนี้หมดตูดนะครับ โอ้โหหนึ่งบาทก็ไปไม่ได้นะครับ ทุกคน <laughs> คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ คือพี่หมูหมดตูดนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้าเรายังมีเดี๋ยวพี่หมูจะกลับมาแก้ตัวใหม่นะครับ ทุกคน อ่ะ วันนี้นะครับก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ อ่า ใครก็ที่ใครเข้ามาดูในคลิปของพี่หมูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้พี่หมูด้วยนะครับ อ่า วันนี้ พี่หมูคิดว่าพี่หมูต้องขอตัวลา ไปพักผ่อนแล้วไม่ไหวนะครับ หมดตูดแล้วนะครับ ทุกคน <laughs> ก็ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หมูด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ